บาลสาม อนุพัฒน์คำขาวค่ะ อ่าจับต่อเลยนะคะ จับต่อเลย เลขที่ออก อุ้ยได้ของเพื่อนด้วยนะเนี่ย หมายเลขสามสิบสามเด็กหญิงปุญชรัตน์เกตหอม ไหนเอ่ยปุญชรัตน์เกตหอมอยู่ที่ใดคะ อ่ามามอบของรางวัล อ่าจับต่อเลยนะคะ เลขที่ออกได้แก่หมายเลขเจ็ดสิบนะคะ เด็กหญิง พัฒพัฒธิตาใจมั่น อ่าจับต่อเลยนะคะ เนื่องจากรางวัลของเราเหลือเยอะมาก
สายแซนต้านั่งลงครับนั่งลงไม่วิ่งเล่นแล้วนะครับ อนุบาลมานั่งที่เรียบร้อย ตัวตึงมานั่งที่เรียบร้อยครับไม่วิ่งแล้วครับนั่ง นั่งเลยครับนั่งเลย
อ่าเลขที่ออกได้แก่หมายเลขสามสิบห้าเด็กชายชุติพลบุญขาวนะคะ น้องปหนึ่งของเรา โอ้ทำไมของรางวัลใหญ่จังเลย หออะไรนะ เลขที่ออกได้ของเพื่อนตัวเองนะเนี่ย หมายเลขสามสิบเก้าเด็กหญิงนภัสสรเกตหอมมาค่ะ ได้ของคุณเปียของเรา อ่าต่อไปคุณเปียจับเลยนะคะ อ่าจับใหม่จับใหม่ค่ะ โอ้นามสกุลเหมือนกันด้วยนะคะหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลขแปดสิบเด็กชายวีรวิทย์เกตหอมค่ะ อ่าอีกห้ารางวัลนะคะ โอ้ ได้ของใหญ่นะเนี่ย อ่า ได้ของใหญ่นะเนี่ยอ่า ได้หมายเลขที่สิบนะคะ ขอเชิญคุณแม่สุทธิราแก้วคำนะคะมามอบของรางวัลให้ อ่าได้เรียนของเราด้วยคะได้ยินไหมเอ่ย ได้ของใหญ่ไปด้วยนะเนี่ยโอ้โห อันนี้อันนี้ได้ไปซื้อเองได้ตามใจชอบเลยเนาะ เอ๊ะแต่ว่าข้างในเนี่ยจะเป็นแบงค์สีเทาหรือว่าแบงค์สีม่วงกันนะ แบงค์สีแดงเหรอ เออ อ่าต่อไปนะคะยังไม่เต้นเลยค่ะยังไม่เต้นเลยค่ะ แต่ถ้าจับได้ของบุคลากรจับใหม่นะคะ อ่าหมายเลขห้าสิบของใครเอ่ย เด็กชายดานุเดชคำขาวนะคะ ได้ของหลานด้วยนะคะเนี่ย <laughs> ได้ของหลานด้วย เป็นคนไปซื้อแล้วก็ห่อให้ด้วยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ่าต่อไปขอบคุณนะคะอ่าต่อไปนะคะจกต่อเลย
อนุบาลมานั่งที่ครับไม่วิ่งเล่นตามถนนนะครับ มารวมกลุ่มกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพิธีการใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
อ่าได้ของคุณครูณัฐธิดาชัยโพนะคะ หมายเลขที่สี่นะคะ ของใครคะ ไม่ได้นะคะกติกาของเราก็คือจับใหม่นะคะไม่ได้ เลขอะไรคะ ขอสงวนสิทธิ์ไว้ให้กับเด็กๆก็แล้วกันจับใหม่นะคะ <laughs> คือมันหมานแต่ คุณครูนิกจับได้แต่ของคุณครูเลยเอาใหม่นะคะ อ่ามาแล้วเอาเอาเลขอะไรคะ อ่าเอาเลขแนวตั้งเนาะหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลขสิบแปดชั้นอนุบาลสองเด็กหญิงนิชาดาทองเนตรนะคะ นิชาดานิชาดาทองเนตรนะคะมามอบของรางวัลให้กับคุณครูนิกนะคะ อ่าคนสุดท้ายเนาะคนสุดท้าย
เชื่อไหมนี่ได้ของครูไม่ได้ของพอ เชื่อเนาะกูยังไม่ได้เลย ไอ้ดอล ยังยัง แล้วแล้วออกคู่แรกเลยเดี๋ยวอันนั้นไม่ใช่
ได้ของคุณครูด้วย อ่าได้ของคุณครูจุริยาพรนาคใหญ่นะคะเชิญคุณครูจูนมามอบของรางวัลนะคะ แม่กับลูก <laughs> แม่กับลูกของขวัญหนักมากลูกแบกกลับให้ไหวนะ ยิ้มสวยๆอ่าเราจะติดไว้ที่คุณครูจูนนะคะเอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอ เอาไว้รอบหน้า เอาไว้ให้คุณครูจูนไปทำใจก่อนนะคะ
ขอฉีกไป
ขอฝากเพลินชาแนลด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
อ่ะ